อืม อืม คือไม่
หยางไฉเวยมีพระคุณที่ช่วยชีวิตข้า ข้าสาบานว่าต้องทดแทนคุณ นางกลับต้องตายอย่างไม่เป็นธรรมเพราะท่าน วันนี้ยังไง ท่านต้องให้คำอธิบายแก่ข้า
ดังนั้นที่ท่านประกาศเตือนที่บ่อนชาตะมรณาคืออยากจะรอจนถึงวันนี้แล้วลงมือเองนั่นแหละ
แน่อยู่แล้ว ไม่สังหารท่านกับมือตัวเอง จะขจัดความชิงชังที่ต้องสูญเสียสหายรักได้ยังไง
เจ้า อันธพาลที่เลือดร้อนนิดหน่อยก็ขาดสติอย่างเจ้า เจ้าอย่ามาทำตัวบังอาจที่นี่นะ อย่าคิดว่าเจ้ารู้ไปซะทุกเรื่อง ข้าขอเตือนไว้เลยนะ หากเจ้ากล้าปรักปรำคนดี สังหารผู้บริสุทธิ์ส่งเดช สหายที่ตายไปคงปีนออกจากปรโลกเพื่อคิดบัญชีกับเจ้า
ซ่างกวนจือ
ท่านไม่ต้องพูด หุบปากเลยนะ อันธพาลที่เลือดร้อนนิดหน่อยก็ขาดสติอย่างเจ้า ขืนไม่ทำแผลให้เจ้าอีกเจ้าก็ตายแล้ว
เจ้า เมื่อครู่ว่าอะไรนะ
อันธพาลที่เลือดร้อนนิดหน่อยก็ขาดสติอย่างเจ้า ฮะ
พี่หญิงหยางดีต่อข้ามากนางสอนข้าผูกงั่นกล้วยไม้เองคุณหนูสร้างกวนมาซื้อเครื่องประดับข้าไปไปมามาเลยรู้จักกันนะสิ
เฮ้ยอาเจียงเป็นบ้าอะไรอีกแล้วเนี่ย ตกลงเจ้าจำข้าได้หรือเปล่านะ
คุณหนูสร้างกวนเป็นคนใจกล้าเหนือผู้อื่นจริงๆด้วยคำพูดตรงไปตรงมาเมื่อครู่ได้ปลุกสติข้าแรงๆ
โล่งอกไปที
เมื่อครู่ข้าบุ่มบามไปจริงๆ เพียงแต่คุณหนูสร้างกวนบอกว่าข้าปักปรำคนดี หรือว่ารู้ตัวฆาตกรตัวจริงที่อยู่เบื้องหลัง ว่าเป็นใครแล้วล่ะ
ใช่แล้ว วันนั้นที่ไปบ่อนชาตะมรณาข้ากับได้เท้าพันก็ไปเพื่อตามจับตัวฆาตกร เก็บเป็นความลับไม่ได้แจ้ง นั่นเป็นเพราะกลัวแหวกหญ้าให้งูตื่น ต่อให้เจ้าไม่เชื่อใต้เท้าพาน เจ้าก็ต้องเชื่อข้าใช่ไหม
คำพูดของคุณหนูสร้างกวนข้าย่อมเชื่ออยู่แล้ว
ประมุขน้อย สร้างกวนจิกับ Pan Yue เป็นพวกเดียวกันคำพูดนางเชื่อไม่ได้นะ
ข้าบอกแล้ว ว่าข้าเชื่อนาง ในเมื่อฆาตกรตายไปแล้วสัญญา7 วันของข้ากับใต้เท้าพานก็นับว่าสิ้นสุดลงใต้เท้าต้องจำเอาไว้ ยังติดหนี้ข้าอีกหนึ่งกระบี่
เดี๋ยวนะไปแล้วเหรอ
อืม เฮ้ย คือว่า
เอ้ยเสียเวลาไม่ได้อะไรเลยน่าเบื่อจริงๆ
เมื่อครู่ข้าก่อเรื่องถึงขนาดนั้นเขาต้องชิงชังที่ข้ามากเรื่องอีกแล้วแน่ๆไม่แน่ว่าอาจจะอาศัยเรื่องนี้เป็นข้ออ้างไล่ข้าออกไปจากที่ว่าการอำเภอก็ได้ไม่ได้ข้าต้องคิดหาวิธีชิงลงมือก่อนอ๋อ เหม่อนิดนึง เออ
ซ่างกวนจือ
ใต้เท้า ข้าคิดว่าในฐานะที่ข้าเป็นสมาชิกคนหนึ่งของที่ว่าการอำเภอย่อมต้องกล้าเผชิญหน้า เออใต้เท้าท่านอย่าได้เกรงใจที่ว่าการอำเภอมีเรื่องลำบากใต้เท้าโดนตำหนิต่อว่าหากข้านิ่งดูดายเท่ากับผิดต่อความปรารถนาดีที่ใต้เท้าให้ข้ามาอยู่ที่นี่ อืม มือปราบหลิว ท่านว่าใช่หรือเปล่า
อ๋อใช่ใช่ใช่คุณหนูสร้างกวนวันนี้ท่านช่างห้าวหาญชาญชัยยิ่งนัก
เพื่อเกียรติของใต้เท้าของเราและเพื่อความปลอดภัยกับศักดิ์ศรีของทุกคนในที่ว่าการอำเภอพวกเราจำเป็นต้องสู้สุดชีวิตดูกันสักตั้ง
คุณหนูสร้างกวนไม่หวั่นเกรงแม้ภัยจวนตัวช่วยที่ว่าการอำเภอให้หลุดพ้นจากความทุกข์ยากนี่มันหนึ่งสตรีเฝ้าหน้าด่านหมื่นทหารไม่อาจกล้ำกลายชัดๆชวนให้พวกเราเลื่อมใสจนสุดหัวใจ
จนสุดหัวใจตอนนั้นข้าพูดอะไรนะฮะธรรมะย่อมชนะอธรรมอยู่วันยังค่ำ
เสริมมาเยอะๆดี
อ๋อ
เจ้าอย่าเห็นว่าหอพิรุณเงินเขาบ้าคลั่งเขาบ้าคลั่งยังจะบ้าคลั่งเกินกว่าเงื้อมือของคุณหนูสร้างกวนกับใต้เท้าพานของเราได้เหรอ
เออ กล่าวเกินไปแล้วกล่าวเกินไปแล้วกล่าวเกินไป
พูดแบบนี้แล้ว ข้าก็ควรจะขอบคุณเจ้าใช่หรือ
อืม อืม คือไม่
ยงหนิงปีที่7ยงหนิงปีที่11
เอ้ย อืม อืม
อืม
มันสูง
เฮ้ย
อืม <chuckles> เอา
อืม
ป้าจะหยิบให้ อืมไม่มีน้ำใจเลย ฮึ อืม โอ๊ย โอ้
ชื่อ ชื่อ
เนาะ ไม่ได้ตั้งใจนะ
เออ
อืม
ว้าว ว้าว ข้าได้ยินคนพูดว่าขนมไหว้พระจันทร์หลวงในวังเทพธิดาฉางเอ๋อเป็นผู้ลงมือทำเองกินแล้วก็จะบินขึ้นไปบนสวรรค์ได้ตกลงเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ถ้าหากเจ้าบินไปจริงๆข้าจะทำยังไง
คนโง่ข้าต้องพาท่านไปด้วยกันอยู่แล้ว ทำไมไม่รู้สึกอะไรเลย
ฮ่องเต้เสด็
หนีเร็ว
จ
มีมือสังหาร
อารักขาฝ่าบาท
เจ้าอยู่นี่
เย่เอ๋อ
ขนมหลวงกระหม่อมขโมยกินเองฝ่าบาทหากจะตัดหัวก็ตัดหัวกระหม่อม
ไม่ใช่ Pan Yue ใคร
ใช่เว้ย
คนนั้นรับขนมหลวงหม่อมฉันกินเองฮ่องเต้จะตัดก็ตัดหัวของหม่อมฉัน
เขายังเด็กไม่รู้ความขอฝ่าบาทประทานอภัยด้วยพะยะค่ะขอฝ่าบาทประทานอภัยพะยะค่ะ
สนิทสนมกันแต่เยาว์วัยเป็นคู่สวรรค์ประทานจะมีความผิดได้ยังไงข้าประทานการแต่งงานให้เจ้าทั้งสองผูกสัมพันธ์พานและหยางเป็นพันธมิตรไปสามชาติ
ขอพระทัยฝ่าบาท
ฝ่าบาท
หากเหนื่อยแล้วก็อย่าฝืน
ใครเหนื่อยกันจะเป็นไปได้ยังไงข้าสติแจ่มใสดีนะหากใต้เท้าง่วงแล้วก็กลับไปพักผ่อนก่อนได้ ขอบคุณใต้เท้า
ดูจบให้ไวๆจะได้รีบพักผ่อน
อืม